นะใช่ไหมอ่ะ เราอยู่รวมกันหลายคนในโรงเรียน อืม ถ้าเราไม่รักษาความสะอาด โรคที่ตามมาก็เยอะแยะ นะเริ่มต้นที่ใครก่อนเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนใช่ไหมตัวเราก็ต้องมีความสะอาดด้วยตั้งแต่
สาม ได้เชิญห้าพื้นที่สามสามคือสิ่งสามและส่งเสริมการสัมผัสที่ดีมากสี่ได้ค่ะเข้ามาในภาคมหาวิทยาลัยห้าได้การนำสิ่งแวดล้อมเป็นที่เศษพื้นที่สี่หกได้การนำสิ่งแวดล้อมเป็นที่เศษ
สิบวิธีรักษาสิ่งแวดล้อม
หนึ่ง แยกขยะก่อนทิ้ง
สอง ปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียว
สาม ไม่รับถุงพลาสติก
สี่ หลีกเลี่ยงการใช้โฟม มาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะคะ
นี้นะคะเราก็มาทำแคมเปญนะคะเกี่ยวกับลดขยะนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีการใช้แก้วน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นการลดพลาสติกนั่นเอง แล้วก็จะมีการใช้ถุงผ้าด้วยค่ะ ซึ่งเราก็มีการรณรงค์ในการลดใช้พลาสติกนั่นเองค่ะ
แก้วน้ำน่ารัก ลดขยะโลกน่าอยู่ ถุงผ้าคู่ใจรักโลกสดใสไปด้วยกันนะคะ
ทางโรงเรียนมีนโยบายที่จะจัดสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ที่สะอาดสดชื่นร่มรื่นสวยงาม และมุ่งสร้างพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนเพื่อเป็นสถานศึกษาที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อันนี้คือสภาพแวดล้อมที่เราได้ดำเนินการร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนค่ะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมห้องน้ำของนักเรียนหญิงโรงเรียน Kohkhanpachapiban นะคะ หน้าห้องน้ำจะมีการจัดต้นไม้เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศให้สงบร่มรื่นนะคะ แล้วก็จะมีการทำแบบประเมินนะคะ มีสแกน แล้วก็มีการ ติดป้ายสุขาดีมีความสุขด้วยค่ะ แล้วก็ข้างในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็มีการทำความสะอาดแล้วก็มีเวรประจำวันแล้วก็มีป้ายติดต่างๆเลยค่ะ เพื่อนักเรียนเพื่อรักษาความสะอาดค่ะ